เข้าสู่หมวด test tone นะครับ ถ้าใดที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ มาลงทะเบียนได้เลยนะครับ test tone ทุกรุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับจะเป็น Pro หนึ่งนะครับ เก้าสิบห้า โวลต์นะครับ วัดในนะครับ สิบ นิ้วหนึ่งคู่ กระบะ cab ตู้พื้นนะครับ กับทีมงาน KENZY ครับ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเหลือ test tone นะครับ มีหนึ่งคันครับ กับทีมงาน KENZY สิบ นิ้วนะครับ กระบะ cab ตู้พื้นนะครับ รุ่นต่อไปนะครับเป็น รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นเปิดเพลงนะครับ Pro สามนะครับ สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่ครับ ทีมงานขุนไกรนะครับ เล็กดังสั่งได้ดาร์คเวเดอร์ทีมนะฮะ เตรียมรถด้วย อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ Pro สาม นะทีมงานดาร์คเวเดอร์นะครับ Pro สามนะครับ ขุนไกรคาโดนะครับ สิบสอง นิ้วหนึ่งคู่ลงพื้นนะครับ ในรุ่นเปิดเพลงเตรียมรถเลยฮะ ถูกแล้วครับขุนไกรตอนนี้ถูกแล้ว เตรียมรถมาได้เลยครับ อันนี้เก้าสิบห้าก่อน อันนี้ test tone test tone เก้าสิบห้า อันนี้อยู่เป็นรุ่น Pro หนึ่ง test tone นะครับ มีคันเดียวนะครับ ทีมงานดาร์คเวเดอร์นะ เตรียมรถได้เลยครับ คันตะกี้แหละครับ นะครับจบจาก test tone นะครับ ก็จะเข้าสู่การรุ่นเปิดเพลงนะครับ Pro สามนะครับ Pro สี่นะครับ แล้วก็ open นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเปิดเพลงนะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับ วันนี้ต้อนรับนักแข่งทุกท่านนะครับเข้าสู่สนาม final นะครับสนามสุดท้ายนะครับ มามาถูกแล้วมาถูกทางแล้ว
ครับวันนี้ก็เราต้องเผื่อพื้นที่เต็นท์นะครับ เขายึดของเราไปหมดแล้วดาร์คเวเดอร์เลยต้องยกทัพมาไกลหน่อยมันเหมือนบุกไปตีเมืองจันทร์ยังไงไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวรอพื้นที่เรียบร้อยก่อนนะฮะเราจะได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เขาก็กินพื้นที่มาครึ่งทางแล้วนะครับ
ครับผม จริงปกติไม่กั้นนะครับพอดีที่มีมหกรรมสินค้าเจ็ดวันเจ็ดคืน
โน่นเจ้าภาพอ่ะไม่ไปอยู่โซนโน้นพี่โอ <laughs> เจ้าภาพต้องอยู่ข้างหลังฮะให้คนอยู่ไกลเขาอยู่ข้างหน้านะครับขอบคุณทีมงานแปดนิ้วด้วยนะครับอาจจะไกลไปนิดนะฮะ เดี๋ยวปีเดี๋ยวสนามหน้านะครับก็พื้นที่ก็
ครับผมน่าจะกลับมาเหมือนเดิมปีหน้าปีหน้า
โอเคแล้วก็เหมือนเดิมฮะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอกรรมการติดตั้งนะฮะอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับก็ยังมีประกวด Miss Sound Concept นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับอยู่ร่วมนะฮะ ในการร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสนามสุดท้าย
นะครับท่านใดที่ นะครับว่างนะฮะวันนี้อยู่เชียร์ Miss Sound Concept ด้วยกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนฮะอยู่สักสามทุ่มนะพี่โอกำหนดการเดิมนะฮะก็น่าจะรับถ้วยกัน
ครับผม ตะกี้ ที่เดินมาตะกี้แค่ตัวอย่างนะ
อ่ะฮะ
ยังไม่มีสินค้าจริงยังไม่ได้ลง
เอาล่ะครับโอ้ขอบคุณทางพี่สมมาตรด้วยนะครับที่นะครับพาน้องๆมาร่วม เดินกับเราแล้วก็ประกวดนะครับทางสยามโมเดลลิ่งแล้วก็ นะครับสยาม พอเพียงเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ
ครับสยามพอเพียงแล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยประชาสัมพันธ์ทีเดียวปั๊บ
สยามชาแนลนะครับใช่ไหมนะฮะสยามชาแนล
ใช่ครับขอบคุณด้วยนะฮะ เดี๋ยวช่วงเย็นนะฮะ
พร้อมนะครับ
อากาศเย็นๆนะครับอ่ะมาที่เลนแข่งครับพี่โอครับอยู่กับทีมงาน KENZY นะฮะ
ไปแล้วไปครับ test tone สิบนิ้วครับ โอ้โห
โอ้ย
แปดสิบสองจุดเก้านะครับเปิด หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ครับ ครั้งแรกนะครับ
ถือว่าแรงเลยครับสกอร์นี่ฮะ ขยับไหม
ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง นะครับ
ครับ
ต้องดูโวลต์ด้วยนะฮะตอนนี้ แปดสิบสองจุดเก้า นะครับ
ต่ำกว่าเดิมหน่อย ร้อยสี่
เดี๋ยวมาดูครั้งที่มาดูครั้งที่สองครับมารอดูครั้งที่สองนะครับครั้งนี้นี่เต็มที่ได้เลย อ่าเจี๊ยบถ่ายรูปก่อนไหม เดี๋ยวเผื่อครั้งที่สองจะเกินนะ <laughs> รุ่นต่อไปนะครับทีมงานดาร์คเวเดอร์มารอแล้วนะครับกับรุ่นโปรสามนะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคู่นะครับลงพื้นวัดข้างนะครับลงพื้นวัดข้างนะครับ